ครับ มื้อนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2564 มื้อนี้นะครับ เฮามาตามเบิ่งอีกชุมชนหนึ่งนะครับ ที่ได้เฮ็ดกิจกรรมการจัดการปัญหาขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับ ส่งเสริมการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ชุมชนนั้นก็คือชุมชนบูรพาสัมพันธ์ บ้าน kutwa หมู่ที่ 2 นะครับ ชุมชนนี้ก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งในการเฮ็ดกิจกรรมการส่งเสริมการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง มื้อนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ที่เฮาได้ตามมาเบิ่งการเฮ็ดธนาคารขยะของชุมชนบูรพาสัมพันธ์ ตามมาเบิ่งเลยครับ เป็นแนวเลอว่าชุมชนครับบูรพาสัมพันธ์เฮ็ดธนาคารขยะมาแล้วเป็นแนวเลอนะครับ มื้อนี้นะครับ เพิ่นก็ได้เปิดทำการอยู่ที่สุขศาลานะครับ สุขศาลา บ้าน kutwa หมู่ที่ 2 นะครับ พี่น้องก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมของธนาคารซะก่อน เดี๋ยวแล้วจากนี้นะครับ เฮาจั่งตามเบิ่งนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดมาเป็นแนวเลอ แล้วก็เจอปัญหาเพนเลอบ่ แล้วก็แก้ปัญหาการเฮ็ดธนาคารขยะเป็นแนวเลอนะครับ สำหรับขั้นตอนการเฮ็ดของเพิ่นนะครับ ก็จะได้ขั้นตอนการคัดแยกขยะนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือพอสมาชิกนะครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับ ก็จะได้ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารขยะของชุมชนนะครับ สอนในการคัดแยกขยะนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือสอนคัดแยกแบบโตต่อโตนะครับ เพื่อให้พี่น้องคัดแยกเป็นนะครับ เพิ่นขั้นตอนที่ 1 สอนการคัดแยกแล้วนะครับ พอแยกประเภทขยะแล้วนะครับ ก็จะมาที่ขั้นตอนการชั่งนะครับ การชั่งปริมาณขยะแต่ละประเภทแล้วนะครับ ก็จะมาที่ขั้นตอนการเฮ็ดรายละเอียดนะครับ เจ้าหน้าที่ธนาคารรายละเอียดการเฮ็ดปริมาณขยะแต่ละประเภทนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะลงข้อมูลให้ พร้อมกับเว้าราคาสู่ฟังนะครับ ว่าสินค้าแต่ละประเภทได้ราคา ได้รายละเอียดได้เท่าไหร่เนี่ย แล้วก็เป็นราคาเฮาเลยนะครับ เพื่อความโปร่งใสในการเฮ็ดนะครับ เพิ่นก็จะให้เบิ่งนำเดียวเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะนำไปคัดแยกประเภทแต่ละกอง เพื่อที่จะรอรับผู้มารับสินค้าไปต่อนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เฮาจั่งมาถ้าเบิ่งนะครับ แล้วก็ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดสิเลอแล้วนะครับ สำหรับธนาคารขยะชุมชนบูรพาสัมพันธ์ เดี๋ยวจั่งตามไปเบิ่งครับผม เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อเพิ่นแล้วกิจกรรมตรงนี้ซะก่อน จั่งไปสัมภาษณ์เพิ่นนะครับ